พี่วิโรจน์ ลักขณาอดิศรนะคะ
ครับสวัสดีครับพี่น้องสื่อมวลชนนะครับแล้วก็ฝากความปรารถนาดีไปถึงท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครซึ่งก็คุ้นเคยกันดีนะครับอาจารย์ชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับก็เข้าใจว่าอาจารย์ก็มีความกระอักกระอ่วนอยู่พอสมควรนะครับก็จากที่ได้ นำเรียนไปทั้งสองท่านนะครับกรณีของทั้งคุณสุพนัทและก็คุณภัทราพรนะครับเราก็พบกันอยู่แล้วนะครับว่ามีข้อสังเกตและข้อสงสัยอย่างมากนะครับในการ ล็อกสเปคนะครับซึ่งคุณสุพนัทนะครับก็ ทิ้งร่องรอยไว้ว่าก็มีทั้งเรื่องของการสืบราคาก็คือจัด ผู้ประกอบการเข้ามาเสนอราคาที่อาจจะเกิดข้อสงสัยว่าเป็นเหมือนกับไม้ประดับที่เข้ามา ปูให้รายหนึ่งชนะรายหนึ่งยอมแพ้ไปหรือไม่เหมือนแบ่งงานกันไม่เคยเปิดการสืบราคาไปยังผู้ประกอบการรายอื่นๆในวงกว้างเลยนี่คือเรื่องที่หนึ่ง ล็อกที่สองคือล็อกที่ตัวครุภัณฑ์นะครับซึ่งทางภัทราพรและก็ทางสุพนัทเนี่ยก็ได้บอกไปแล้วว่ามีการล็อกสเปคล็อกฟังก์ชันในสิ่งที่มันไม่เกี่ยวข้องกับฟังก์ชันหลักในการใช้งาน ไม่ได้มีความจำเป็นจะต้องมีหลังคาหกลงหกเหลี่ยมอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ หรือต้องได้รับมาตรฐาน ไอ เอส โอ อะไรก็ไม่รู้นะครับ ห้าหก ใบรับรองอย่างนี้ก็เกินจำเป็น และที่สำคัญที่สุดก็ยังมีการล็อกที่ตัวผู้เสนอราคาเข้าประมูลอีกนะครับก็ที่คุณภัทราพรก็ตั้งข้อสงสัยว่ามีลักษณะว่าเติบโตไปด้วยกันแรกๆก็ยังไม่ต้องมีการกำหนดครับว่าภายในหนึ่งปีเนี่ยต้องมีกี่สัญญาแต่พอเริ่มประมูลได้เริ่มค้าขายได้ก็เริ่มล็อกครับว่าหนึ่งปีต้องมีสองสัญญาสามสัญญา ไปไกลถึงสี่สัญญาก็เพื่อกันไม่ให้รายอื่นผู้ประกอบการรายอื่นเข้ามาร่วมเสนอราคาด้วยนี่ยังไม่นับว่าราคายังสูงเกินจริงเมื่อประชาชนสืบราคากับท้องตลาด ในวันพรุ่งนี้ครับผมเข้าใจว่าทางอาจารย์ชัชชาตินะครับ วันที่สามสิบกรกฎาคมอาจารย์คงจะมีการชี้แจงความคืบหน้าในเรื่องนี้ แต่เท่าที่ผมติดตามสิ่งที่อาจารย์ได้พูดเนี่ยผมก็เข้าใจถึงความกระอักกระอ่วนและก็ยังไม่ได้มีความชัดเจนอะไร กับข้อมูลที่อาจารย์ระบุมาว่าสิบบริษัทที่ขอราคาไปเนี่ยก็ยังไม่ได้ให้ข้อมูลกลับมาจริงๆแล้วไม่ได้มีความจำเป็นต้องขอแล้วครับ ผมก็ขออนุญาตแนะนำทางอาจารย์ชัชชาติว่าก็ให้สืบราคาเลยครับให้ข้าราชการสืบราคาจากท้องตลาดเลยนะครับว่าราคาที่มันเป็นจริงราคาที่ซื้อขายกันได้เนี่ยในท้องตลาดเนี่ยนะครับเป็นราคาอยู่ที่เท่าไหร่แล้วราคาที่ประมูลได้ในครั้งนี้หรือว่า อยู่ในสัญญาในครั้งนี้เนี่ยแพงเกินจริงหรือไม่ผมว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องยากครับแล้วถ้าเกิดข้าราชการไม่ให้ความร่วมมือก็ตั้งข้าราชการอีกกลุ่มหนึ่งที่มีความขาวสะอาดนะครับเข้าไปสืบราคานะครับ ไม่ได้เรื่องยากครับผมก็หวังว่าพรุ่งนี้อาจารย์ชัชชาติในฐานะที่ท่านเป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครจะชี้เฉพาะเจาะจงได้ครับว่ากระบวนการการทุจริตนั้นมีหรือไม่และอยู่ที่กระบวนการใดแล้วก็มีใครเกี่ยวข้องบ้างนะครับ ในวันนี้ครับผมคิดว่า เหตุการณ์ในวันนี้เนี่ยผมผมผมคิดอย่างนี้ว่าเราอย่าไป เพ่งเล็งเฉพาะของเครื่องหรือครุภัณฑ์ในการออกกำลังกายหรือลู่วิ่งหรืออุปกรณ์ใดๆเลยครับ เหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยมันเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งกับการจัดซื้อจัดจ้างทั้งครุภัณฑ์หรือการหรือการดำเนินการโครงการก่อสร้างก็ดี ซึ่ง ผมก็ได้ไล่เลียงไปในเบื้องต้นเมื่อวานนี้แล้วว่าให้โฟกัสกับคำว่างบแปร งบแปรเนี่ย เราอย่าคิดอย่างนี้ครับว่าพอได้ยินคำว่างบแปรแล้วต้องมองว่ามันเป็นเรื่องของการคอร์รัปชัน งบแปรมีทั้งดีและไม่ดี ที่ไม่ดีคือมันก็เป็นแหล่งในการทำคอร์รัปชันได้เหมือนกัน งบแปรเป็นอย่างนี้ครับเพื่อให้ทุกท่านได้เข้าใจ ในการพิจารณางบประมาณเนี่ยนะครับ ทางสภากรุงเทพมหานครเนี่ยก็จะมีการแต่งตั้งคณะกรรมการวิสามัญพิจารณาร่างงบประมาณของกรุงเทพมหานครเนี่ยซึ่งปีหนึ่งก็ก้อน กลมๆก็ประมาณสัก เก้าหมื่น ล้าน ซึ่งโครงสร้างโดยปกติก็จะมีคณะกรรมการทั้งสิ้น สามสิบหก ท่านก็ประกอบไปด้วย ของทาง สกนะครับยี่สิบเจ็ดท่านนะครับแล้วก็จากทางฝ่ายบริหารคือผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครแต่งตั้งมาอีกเก้าท่านนะฮะรวมแล้วเป็นสามสิบหกท่าน ในส่วนของสกเนี่ยนะครับก็เป็นสัดส่วนของพรรคเพื่อไทยเนี่ยสิบสี่ท่านของก้าวไกลหกท่าน ประชาธิปัตย์หกท่านแล้วก็สกอิสระอีกหนึ่งท่านนะครับรวมๆกันแล้วฝั่งสกยี่สิบเจ็ดบวกกับฝั่งของผู้ว่าเก้ารวมกันเป็นสามสิบหก ไม่ได้มีข้อบังคับใดนะครับที่ห้ามไม่ให้คนนอกหรือบุคคลภายนอกที่มีความรู้ความสามารถเรื่องการงบประมาณหรือมีประสบการณ์ทางวิชาชีพในการตรวจสอบการทุจริตเนี่ยเข้ามาร่วมเป็นคณะกรรมการวิสามัญด้วยซึ่งนี้ผมก็ตรวจสอบข้อบังคับเป็นที่เรียบร้อยในเบื้องต้นแล้วนะครับ อย่างไรก็ตามครับถามว่ากลไกเป็นยังไงครับกับคำว่างบแปร คณะกรรมการเหล่านี้นะครับก็จะมีการแต่งตั้งคณะอนุกรรมการขึ้นมาอีกนะครับซึ่งในโดยปกติแล้วในปีงบประมาณที่ผ่านมาเนี่ยก็ มีการตกลงกันว่าให้สกแต่ละท่านเนี่ยนะครับตั้งอนุขึ้นมาร่วมกันพิจารณา งบประมาณโดยเฉพาะงบประมาณในแต่ละเขตทั้งห้าสิบเขตเนี่ยนะครับก็สกหนึ่งท่านเนี่ยก็เสนอชื่อ บุคคลภายนอกนะครับได้สามท่านนะครับเพราะว่าต้องยอมรับว่าการพิจารณางบประมาณทั้งส่วนของสำนักต่างๆของกทมเองกับห้าสิบเขตเองเนี่ยมันเป็นภาระที่ใหญ่หลวงมากนะครับและต้องทำให้เสร็จภายในสี่สิบห้าวันก็เลยให้สกเนี่ยแต่งตั้ง คณะอนุเนี่ยที่เป็นคนนอกที่มีความรู้ความเข้าใจถึงปัญหาในพื้นที่เขตเนี่ยคนละสามท่านก็รวมแล้วแสดงว่าปกติก็มีคนนอกเข้ามาเป็นคณะอนุอยู่แล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบ ท่านดังนั้นการมีคนนอกเข้ามาร่วมพิจารณางบของกทมเนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องที่แปลกประหลาดแต่อย่างไรนะครับเพียงแต่ว่าคราวนี้เราพยายามที่จะไปไกลกว่านั้นจากคณะอนุเนี่ยนะครับทางก้าวไกลที่ได้สัดส่วนโควต้าของเราเองหกท่านเราจึงเสนอว่าสองท่านเนี่ยนะครับจะเสนอเป็นบุคคลภายนอกที่มีความรู้ความเข้าใจมีความรู้ความสามารถแล้วก็มีประสบการณ์ที่เกี่ยวข้องกับการพิจารณางบประมาณการตรวจสอบการทุจริตซึ่งคิดว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพมหานครมากกว่าและก็เป็นนิมิตหมายอันดีนะครับเป็นบรรทัดฐานที่จะให้เกิดขึ้นในการจัดการหรือการพิจารณาตรวจสอบงบประมาณของท้องถิ่นอื่นๆด้วยนะครับ ซึ่งผมก็ได้นำเรียนทางท่านอาจารย์ชัชชาติไปซึ่งอาจารย์ชัชชาติท่านก็ตอบกลับมานะครับแบบกระชับนะครับว่ายินดีจะได้มาช่วยกันทำให้งบประมาณกรุงเทพมหานครโปร่งใส กลับมาครับที่ งบแปรนะที่ผมบอกว่างบแปรเนี่ยเป็นอย่างไรครับคราวนี้คณะกรรมการวิสามัญพิจารณาร่างงบประมาณและก็คณะอนุเนี่ยนะครับที่ตั้งขึ้นเนี่ยก็จะทำงานร่วมกันครับในการตัดงบประมาณที่ในโครงการที่ไม่จำเป็น ในโครงการที่อาจจะมีการเบิกจ่ายล่าช้ามีความล่าช้าในการดำเนินโครงการและสำรองงบประมาณเอาไว้เกินจำเป็นและอาจจะ เชื่อได้ว่าเบิกจ่ายไม่ทันพองบประมาณเบิกจ่ายไม่ทันสุดท้ายก็ต้องคืนคลังใช่ไหมก็เสียผลประโยชน์กับการเอาไปทำโครงการที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชน คราวนี้คณะกรรมการวิสามัญกับคณะอนุกรรมการที่แต่งตั้งขึ้นเนี่ยนะครับก็จะร่วมกันพิจารณาปรับลดงบประมาณในโครงการต่างๆแล้วมากองรวมกันซึ่งปีปีหนึ่งเนี่ยงบงบแปรก็จะอยู่ราวๆสัก สี่พัน กว่าล้านถึง ห้าพัน ล้านเอาว่ากลมๆ สี่พัน ถึง ห้าพัน ล้าน คราวนี้ครับก็จะเป็นอำนาจของทางผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและก็ส่วนงานราชการของกรุงเทพมหานครเองที่จะเอารายงานจากคณะกรรมการสามัญต่างๆของสภากรุงเทพมหานครไปพิจารณาเอาคำอภิปรายของสมาชิกสภากรุงเทพมหานครหรือสกแต่ละท่านเนี่ยเอาไปพิจารณาหรือเอาข้อร้องเรียนนะครับหรือข้อคิดเห็นจากผู้อำนวยการเขตทั้งห้าสิบเขตเนี่ยมาพิจารณาว่าเงิน สี่พัน ถึง ห้าพัน ล้านเนี่ยจะเอาไป ใส่ไว้ในโครงการอะไรเพื่อตอบสนองความต้องการของพี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพมหานครในเขตต่างๆหรือเอาไปแก้ปัญหาอะไรนะครับหรือไปทำถนน เข้าซอยซอยไหนตรอกไหนไปปรับปรุงระบบท่อระบายน้ำอย่างไรนะเอาไปจัดการระบบขยะอะไรอย่างไรหรือจะไปซื้อครุภัณฑ์อะไรที่มันตอบโจทย์พี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับดังนั้นถ้างบแปรเป็นงบที่ดีสกจะไม่เข้าไปเกี่ยวข้องกับงบแปรเลยถือว่าเป็นอำนาจของฝ่ายบริหาร แต่สกจะเข้าเข้าไปทำหน้าที่กำกับดูแลติดตามว่าโครงการที่ใช้งบแปรนั้นเนี่ยได้ ดำเนินโครงการอย่างเร่งรัดรวดเร็วหรือเปล่าหรือว่าล่าช้าและมีความโปร่งใสทั้งในการประมูลจัดซื้อจัดจ้างและดำเนินกิจการผลักดันโครงการนั้นให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนในเขตของตัวเองหรือไม่อย่างไร แต่งบแปรเนี่ยฮะ ถ้ามองในมุมไม่ดี มันจะเป็นปัญหาครับที่ผมเรียนกับพี่น้องประชาชนว่าในวันที่สามสิบกรกฎาคมนี้เนี่ยนะครับที่จะมีการพิจารณา วาระหนึ่งของงบกทม เก้าหมื่น ล้านเนี่ยที่ต้องดูคืออะไรฮะและต้องดูยาวๆสี่สิบห้าวันเพราะว่า งบแปรตัวนี้เนี่ยนะครับถ้าคิดในทางที่ไม่ดีเมื่อกี้ในทางที่ดีผมบอกไปแล้วในทางที่ไม่ดีคืออะไรฮะ ก็จะมีสมาชิกสภากรุงเทพมหานครกลุ่มหนึ่งซึ่งผมไม่เหมารวมนะครับกลุ่มหนึ่งนะฮะรวมตัวกัน และก็เข้าไปกดดันข้าราชการผอ.เขตในพื้นที่ ว่าให้ซื้อถังดับเพลิง ของพ่อค้าในเครือข่ายของฉัน ต้องซื้ออุปกรณ์กันยุงไล่ยุงในของพ่อค้าที่เป็นพรรคพวกของฉัน หรือต้องให้ผู้รับเหมาของฉัน ผู้รับเหมาในเครือข่ายของสกกลุ่มนั้นเข้าไปรับงานทำถนนทำตรอกทำซอยหรือทำโครงการต่างๆแล้วเอาเงินทอนจากโครงการเหล่านั้น ถ้าคิดง่ายๆก่อนครับ ถ้าจาก สี่พัน ล้าน สองพัน ล้านอยู่ในรูปแบบแบบนี้ ครึ่งหนึ่งแล้วกันนะ สองพัน ล้านอยู่ในรูปแบบแบบนี้ แล้ว สองพัน ล้านเนี่ยมีเงินทอนสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่ฮะ สองพัน ล้านก็คือ สี่ร้อย ล้านบาท หมายความว่าอะไรฮะอย่างน้อยๆปีปีหนึ่งเนี่ยมีเงินรั่วไหล ไปเข้ากระเป๋า ของกลุ่มนักการเมืองท้องถิ่นที่ไม่ดี อาจจะมากหรือไม่ต่ำกว่าสี่ร้อยล้านหรืออาจจะไปไกล กว่าห้าร้อยล้านหรืออาจจะเป็นพันล้านก็ได้ ถ้าเรายังเอาถ้าเราเอาไอ้ สองพัน ล้านที่อยู่ในส่วนส่วนของฝ่ายบริหารเข้ามาพิจารณาด้วยนะครับ ก็อาจจะไปได้ถึงพันล้านบาทได้นี่คือความสูญเสียใหญ่หลวงของชาวกรุงเทพมหานคร นะและที่ผ่านมาถามว่าทำไมถึง ผู้ว่าและฝ่ายบริหารกรุงเทพมหานครถึงกระอักกระอ่วนอย่างมากเพราะนอกจากงบแปรแล้ว ยังมีพฤติกรรมของสกบางกลุ่มเขาเรียกว่ารวมกันข่มขู่ตบทรัพย์ผู้ว่า ยังไงฮะก็จะรวมตัวกันแล้วก็ไปกดดันทางฝ่ายบริหารว่า ถ้าโครงการนี้ของกรุงเทพมหานครไม่ยอมให้ผู้รับเหมาในเครือข่ายของตัวเอง เข้าไปชนะการประมูลไม่ยอมล็อกสเปคให้ หรือการจัดซื้อจัดจ้างถังดับเพลิงอุปกรณ์ไล่ยุงหนังสงหนังสืออุปกรณ์สำหรับเด็กเล็กไม่ยอมให้พ่อค้าในเครือข่ายของตัวเองเนี่ยเข้าไปจัดการเข้าไปได้งาน ก็จะลุมหรือรวมหัวกันตัดงบผู้ว่า ก็ต้องยอมรับนะครับว่าท่านทางท่านผู้ว่าชัชชาติไม่ได้มีสกในสังกัดก็จะเจอแรงกดดันอย่างนี้อยู่ร่ำไปเรื่อยไป นะฮะ และนี่คือความกระอักกระอ่วนใจแต่งบเหล่านี้ครับ พอมันเป็นพองบแปร แปลกลับมาใช่ไหม ในทางเอกสารนะครับ จะไม่สามารถระบุเลยครับว่างบแปรรายการนี้กี่ร้อยล้านกี่สิบล้านนี้ เป็นของสกกลุ่มไหนคนไหน ผู้ว่าชัชชาติและข้าราชการต้องเป็นคนแบกหน้าเอาไว้ทั้งหมด และผมเชื่อว่าครับ เครื่องออกกำลังกายที่กำลังเป็นปัญหาอยู่นี้ ก็ไม่ใช่งบผู้ว่าโดยตรงตั้งแต่แรก แต่เป็นงบแปรของสกกลุ่มหนึ่งที่เสนอเข้ามาแต่คนลงนาม ก็เป็นผู้ว่าซึ่งผู้ว่าจริงๆก็คงปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้ แต่ผมเข้าใจถึงความกระอักกระอ่วนของระบบในแดนสนธยาในพื้นที่กรุงเทพมหานครเป็นอย่างดีกับคำว่างบแปรที่มีสกบางกลุ่มทำตัวเป็นเจ้าเข้าเจ้าของและก็บังคับหรือหัวกันกับข้าราชการบางกลุ่มบางก้อนในการล็อกสเปคเพื่อให้พ่อค้าผู้รับเหมาในเครือข่ายของตัวเองได้รับงานและทอนเงินให้กับสกกลุ่มนั้นรวมทั้งอาจจะจัดสรรเงินทอนบางส่วนให้กับข้าราชการที่ยอมเป็นลูกสมุนให้กับสกกลุ่มนั้นด้วย และเนี่ยคือปัญหาของทั้งหมดครับ และด้วยเหตุนี้ครับจึงเป็นเหตุผลของข้อสรุปว่าพรรคก้าวไกลเราจึงยืนยันครับว่าที่จะเสนอบุคคลภายนอกสองท่านนะครับเข้าไปเป็นคณะกรรมการวิสามัญพิจารณางบประมาณของกทมปีนี้อย่างแน่นอนและผมเชื่อว่าชื่อทั้งสองท่านถ้ามีการขานชื่อในสภากรุงเทพมหานครนะครับจะได้รับการตอบรับที่ดีนะครับจากประชาชนนะครับ ซึ่งตอนนี้สองชื่อก็อยู่ในมือแล้วนะครับก็ขอให้เป็นหน้าที่ของสมาชิกสภากรุงเทพมหานครของสัดส่วนพรรคก้าวไกลเป็นผู้เสนอในวันพรุ่งนี้นะครับผมคิดว่าทั้งสองชื่อนะครับ ผมเรียกว่ามีออ่างสองออ่างก็แล้วกันนะครับก็ขอให้ติดตามว่าสองออ่างที่จะเข้าไป ทำให้งบกทมเนี่ยพ้นจากแดนสนธยามันอาจจะไม่ขาวบริสุทธิ์หรอกครับเพราะว่าสองแรงกับสกเราอีกสี่คนเนี่ย ก็เต็มที่ก็ ถ้าหกคนก็สิบสองมือเท่านั้นแต่ผมเชื่อว่าจะทำให้ประชาชนได้รับข้อมูลเพิ่มเติมมากขึ้นข้อสังเกตข้อสงสัยต่างๆถูกตีแผ่มากขึ้นและทำให้งบประมาณของกรุงเทพมหานครเนี่ยถูกใช้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยเพื่อผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนและมีความโปร่งใสมากขึ้นกว่าเดิมและผมยืนยันครับว่าในการเลือกตั้ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกสภากรุงเทพมหานครคราวหน้า ถ้าเราต้องการให้งบประมาณของประชาชนเนี่ยนะครับไปสู่ประชาชนอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย ผมก็ยืนยันว่าพรรคก้าวไกลก็พร้อมที่จะรับอาสาในหน้าที่นั้นขอบพระคุณครับ ถามมีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ ไม่มีนะครับก็ติด
พี่วิโรจน์คะมีหลักฐานหรือว่ามีข้อมูลที่สามารถยืนยันได้ได้ไหมคะเรื่องของการแปลงงบประมาณที่พี่วิโรจน์บอกว่าเพื่อไทยเตรียมที่จะมีการหัวประมูลกันในเรื่องของงบประมาณตรงนี้ค่ะ
คืออย่างนี้ครับคือเรื่องของการหัวประมูลเนี่ยอันเนี้ย ยังไม่ได้มีหลักฐานเป็นใบเสร็จแต่เราอย่าเพิ่งคืออย่างนี้ฮะเราก็ต้องระมัดระวังในการกล่าวหาแต่เราพบร่องรอยถึงข้อสังเกต ร่องรอยอะไรบ้างครับหนึ่งทำไมถึงปฏิเสธและคัดค้านการให้คนนอกที่มีความรู้ความสามารถในเรื่องการงบประมาณและการตรวจสอบทุจริตเข้าไปร่วมเป็นคณะกรรมการวิสามัญทั้งที่อาจารย์ชัชชาติที่เป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครซึ่งก็จะมีสัดส่วนอยู่ในคณะกรรมการด้วยเช่นกันก็เห็นดีด้วยซึ่งถ้ารวมกันแล้วของก้าวไกลคณะกรรมการหกท่านรวมของทางผู้ว่าเก้าท่านก็รวมเป็นสิบห้าท่านจากสามสิบหกก็ยังไม่ได้เป็นเสียงข้างมากจริงไหมครับถ้าอยากจะถ้าอยากจะช่วยกันทำรงให้งบประมาณของกรุงเทพมหานครมีความโปร่งใสเกิดประโยชน์กับคนกรุงเทพอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยผมไม่เห็นข้อเสียใดๆเลยครับที่พรรคเพื่อไทยจะ คัดค้านในเรื่องนี้ผมไม่เห็นผมผมผมไม่เห็นเหตุผลที่จะคัดค้านในเรื่องนี้เลยนะครับสองประเด็นที่สองที่น่าสนใจมากๆคือปกติแล้วเนี่ยคณะอนุกรรมการที่ต้องดูงบรายเขตดูงบ ในรายละเอียดนะครับในการปรับลดพิจารณาความสมเหตุสมผลเนี่ยในปีงบประมาณก่อนๆมาเนี่ยคณะอนุเนี่ยจะมีทั้งหมดสิบสามท่านนะครับบวกกับเลขาซึ่งเป็นข้าราชการอีกสองท่านรวมแล้วเป็นสิบห้าท่าน แค่นี้ก็จะทำงานกันไม่ทันแล้วนะครับแต่ ข้อมูลล่าสุดเนี่ย มีข้อตกลงว่าจะให้คณะอนุเนี่ย ประกอบไปด้วย สกเท่านั้นด้วยนะไม่ให้คนนอกด้วยนะครับแล้วห้าคน ห้าคนฮะแล้วสกต้องเป็นคณะกรรมการในชุดใหญ่ด้วยต้องมาเป็นอนุด้วยและเป็นแค่ห้าคนห้าคนองค์ประชุมเท่าไหร่ครับสามในสองไม่นับข้าราชการที่ต้องมาเป็นเลขานะครับ เกิดอะไรขึ้นครับสามในสอง ถ้าเกิดจะตกลง ปรับลดเพื่อเอาเงินไปเป็นงบแปร แล้วก็ไปคุยไปบีบผู้ว่าว่าเอางบแปรตรงเนี้ยจะขอให้ผู้รับเหมาตนเองขอให้ซื้อเครื่องกำจัดยุงลายของพ่อค้าของตนเองใช้แค่สามคนจากสองคนเท่านั้น จะซื้อถังขยะถังดับเพลิงในพ่อค้าเครือข่ายของตัวเองก็คือสามในสองเท่านั้น คือสามในสองต้องยอมรับว่ามันตกลงกันง่ายกว่า เจ็ดจากสิบสามนะครับ ถูกไหมฮะ ดังนั้นเนี่ยมันเป็นร่องรอยที่เป็นข้อสังเกตว่ากระบวนการและกลไกแบบนี้ไม่ได้เอื้อประโยชน์ให้เกิดการตรวจสอบงบประมาณของกรุงเทพมหานครอย่างรอบคอบเลยและเอื้อให้เกิดการหัวประมูลด้วยถ้าเกิดคนไม่ดีเหล่านั้นกลุ่มนั้นเข้าไปรวมตัวกันเป็นห้าคนมีแค่สามคนก็จบแล้วครับ ท่านั้นเองครับ
ล่าสุดทางคุณวิรัตสกของเพื่อไทยก็ออกมาชี้แจงว่าทางเพื่อไทยยังไม่มีมติหรือว่ามี ว่าจะ ไม่ให้บุคคลภายนอกเข้ามาเป็นกรรมาธิการวิสามัญด้วยค่ะแล้วก็ยังมีอ้างถึงด้วยนะคะว่าก่อนหน้านี้ที่มีการนำบุคคลภายนอกเข้ามาในการตั้งกรรมาธิการวิสามัญสมัยก่อนทำให้เกิดความขัดแย้งเนื่องจากว่ามองว่ากรรมาธิการวิสามัญคนนอกข้อมูลไม่ลึกพอในการทำหน้าที่ตรงนี้ค่ะ
ก็ คนนอกคนที่สร้างปัญหา ก็ให้คุณวิรัตเปิดชื่อมาสิครับแล้วปัญหาเหล่านั้น เกิดปัญหาเป็นเพราะ การเสนอชื่อคนที่ไม่เหมาะสมหรือเปล่า ถูกไหมครับแต่ผมเชื่อว่าสองชื่อของก้าวไกลออ่างสองคนนะครับเป็นคนที่สังคมยอมรับแน่นอนดังนั้น คนของคุณไปตั้งคนนอกที่สร้างปัญหาเกิดขึ้น และผมเข้าใจด้วยครับว่าปัญหาเหล่านั้นเนี่ยพัวพันกับการล็อกสเปคอีกเหมือนกัน แต่คุณมากีดกันคนนอกคนอื่นที่พรรคก้าวไกลยืนยันว่า มีความรู้ความสามารถมีประสบการณ์ ที่จะเข้ามาตรวจสอบงบประมาณและก็ทำให้การพิจารณางบประมาณรอบคอบสุจริตมากขึ้นคุณเอาประสบการณ์อันเลวร้ายจากความไม่รอบคอบของตัวท่านเองมาเหมารวมได้อย่างไรและนี่ยืนยันครับจริงๆแล้วมันเป็นการตัดสินใจของพรรคก้าวไกลซึ่งเราเอาสัดส่วนของคณะกรรมการวิสามัญในสัดส่วนของเราเองเราไม่ได้ไปขอสัดส่วนของคณะกรรมการวิสามัญจากพรรคเพื่อไทยเราไม่ได้ไปขอสัดส่วนของคณะกรรมการวิสามัญจากทางผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครแต่เราได้หกที่นั่งเรากันสองที่นั่งจากหกเป็นสี่บวกสอง ดังนั้นผมคิดว่านี่เป็นสิทธิ์ของพรรคก้าวไกลที่จะทำเช่นนั้นได้และเป็นสิทธิ์ที่ยังประโยชน์และคุณูปการให้กับงบประมาณที่โปร่งใสสำหรับชาวกรุงเทพมหานครทุกคนด้วยครับ และผมขอให้กำลังใจ ข้าราชการทั้งห้าสิบเขตเพราะทุกวันนี้ก็มีข้าราชการน้ำดีที่ส่งข้อความมาทางผม ถึงการล็อกสเปคต่างๆแล้วก็เห็นด้วยอย่างยิ่งกับการที่จะมีบุคคลภายนอกเข้ามาร่วมเป็นคณะกรรมการวิสามัญพิจารณาร่างงบประมาณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ของกรุงเทพมหานคร นะครับ ก็
เท่าที่หารือกับคุณชัชชาติค่ะท่านความการกระอักกระอ่วนแบบที่คุณวิโรจน์ว่าเนี่ยค่ะคุณชัชชาติบอกไหมคะว่ามันมีการรวมหัวกันกดดันจากงบประมาณ
ผมอย่างนี้ฮะผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ย เราอย่างนี้ครับผมผมได้ผมได้ไลน์คุยกับอาจารย์ชัชชาติสั้นๆว่าเราตัดสินใจอย่างนี้นะเพราะว่าเพื่อมารยาทเราก็ต้องบอกบอกท่านนะว่าเราจะมีคนนอกสองท่านนะครับซึ่งอาจารย์ชัชชาติก็ยินดีเลยไม่ได้ติดขัดอะไรนะครับ แต่ที่ผมรู้สึกถึงความกระอักกระอ่วนคือเรื่องนี้ผมคิดว่าถ้าถามข้าราชการในกทมก็ทุกคนก็ทราบดีนะครับยิ่งพอทราบว่าอาจารย์ชัชชาติไม่ได้มีสกในในสังกัดเลยเราก็รู้อยู่แล้วว่าท่าทีที่อาจารย์ชัชชาติเงียบไม่ให้สัมภาษณ์ใดๆในเรื่องนี้เลยเราก็รู้ถึงความกระอักกระอ่วนอยู่แล้วถูกไหมครับเพียงแต่ท่านอาจจะไม่สะดวกใจที่จะพูดผมก็ถือโอกาสพูดแทนท่านซะเลย
แต่ว่าไม่ได้มาหารือว่าเออรู้สึกไม่ดีรู้สึก
ไม่ไม่ไม่แต่ว่าการที่ท่านเงียบมันก็สะท้อนบางอย่างอยู่แล้ว นะก็เดี๋ยวอะไรที่ท่านเงียบแล้วเป็นปัญหาเดี๋ยววิโรจน์จัดให้ก็ได้ นะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามแล้วผมคิดว่างบแปรเนี่ยเป็นเรื่องที่ อยากให้สื่อมวลชนและประชาชนติดตามนะครับว่างบแปรเนี่ยแปรไปทำอะไรแต่อย่าเพิ่งเพ่งเล็งนะครับว่างบแปรพอมีงบแปรแล้วไม่ดีไม่ใช่นะครับสกที่ดีเขาก็จะติดตามกำกับงบแปรว่าให้งบแปรนั้นไปทำโครงการที่เป็นประโยชน์ส่วนสกที่ไม่ดีก็จะเอาผู้รับเหมาเอาพ่อค้าของตัวเองเนี่ยมาหากินมารับงานจากงบแปรและรับเงินทอนอันนี้ก็ต้องดูจากเงื่อนไข ที โอ อาร์ เงื่อนไขของการประมูลจัดซื้อจัดจ้างต่างๆว่าถูกต้องชอบธรรมเป็นธรรมโปร่งใสหรือไม่นะครับ ถ้าไม่มีคำถามแล้วนะครับก็ ลองดูครับว่าออ่างสองคนนะครับของก้าวไกลจะเป็นใครนะครับขอบพระคุณครับ